สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today ครับ ที่เราจะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทนะครับ แน่นอนก็ยังมีควันหลงหลังเกมที่เชลซีชนะลิเวอร์พูลแล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจเดี๋ยวติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับ เดี๋ยวหลังจากจบงานเชลซีกับลิเวอร์พูลไปแล้วเนี่ยเบรกทีมชาติกลับมาเราน่าจะมีงานใหญ่กันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LEO Thailand นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เพจของ LEO Thailand ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะไปดูเชลซีติดขอบสนามถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ฟอร์มกำลังเริ่มมาแล้วรีบจองด่วนนะครับ เรารับจำนวนจำกัดนะไปดูเชลซีกับทางอาร์เซนอลลอนดอนดาร์บี้แมตช์แล้วก็ทางลิเวอร์พูลกับซันเดอร์แลนด์2เกมจุใจครับ 165,000 บาท ใครอยากจะสอบถามรายละเอียดว่าทัวร์เนี่ยมีอะไรบ้าง สามารถที่จะสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะฮะ สามารถสอบถามได้นะครับ ชีวิตมันไม่ได้มีแค่งานนะครับ ถึงเวลาชวนกันออกมาใช้ชีวิตให้สุดๆไปเลย เชียร์ให้สุดเพื่อทีมชาติไทยครับ ฝากด้วยเลยฮะ M-150 ขอชวนกองเชียร์คนเกินร้อยครับ มาร่วมพลังเชียร์กันที่สแตนเชียร์ของ M-150 แล้วก็ส่งเสียงให้ดังที่สุดครับ ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก เดี๋ยวทีมชาติไทยของเราจะเจอกับไชนีสไทเปวันพุธที่ 9 ตุลาคมนี้ครับ เวลา 1 ทุ่มครึ่งที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะไม่ว่าคุณจะอยู่โซนไหนของสนามนะครับ ขอให้มาร่วมกันเชียร์ทีมชาติไทยให้ใหญ่เกินร้อย เพราะคนเกินร้อยต้องเชียร์เกินร้อย เพราะฉะนั้นอยากมาเจอผม มาเชียร์กันสนุกทีมชาติไทย มาเจอกันได้ครับในฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 ทีมชาติไทยพบไชนีสไทเป 9 ตุลาคมนี้ 1 ทุ่มครึ่งครับ อ่ะก็ไปว่ากันถึงข่าวมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็มีสื่อในสเปนครับอย่างเรเลโวรายงานอยู่ดีรายงานเรื่องนี้ขึ้นมาเฉยครับ บอกว่าโอกาสในการเซ็นสัญญากับไมค์เมยองของเชลซีในเดือนมกราคมเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ก็ดูแล้วอาจจะเซ็นเน้นเซ็นฟรีแหละสำหรับเชลซีนะฮะขณะที่แกรี่เนวิลออกมาให้สัมภาษณ์ครับ พูดถึงไกเซโดเขาบอกผมต้องตั้งสติ หายใจลึกๆก่อนจะพูด เพราะในหัวผมคิดถึงนักเตะอย่างเดแคลนไรซ์และคนอื่นๆอยู่เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าไกเซโดคือมิดฟิลด์ที่เก่งที่สุดในลีกตอนนี้ และผมก็พูดแบบนั้นได้แบบมั่นใจได้เลยณตอนนี้เรากำลังนั่งดู แล้วก็เรากำลังนั่งพูดอยู่ในเดือนตุลาคมปี 2025 และผมก็พูดได้เต็มปากว่าไกเซโดคือมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดใน Premier League ขณะที่วิลเลียมกาลาสอดีตกองหลังเชลซีก็บอกว่าผมมั่นใจว่าไกเซโดคือผู้เล่นที่มูรินโญ่คงจะเลือกให้เล่นคู่กับมาเกเรเล่บริเวณหน้ากองหลังมิดฟิลด์หลายๆคนควรจับตาดูโมเสสไกเซโดและเรียนรู้จากสิ่งที่เขาทำในสนาม ขณะที่ริสเจมก็ออกมาบอกว่ามันเหมือนจะ เหมือนเราเนี่ยจะมีไฟในการต่อสู้อยู่เสมอเวลาต้องเจอกับทีมใหญ่ตั้งแต่นาทีแรก ทั้งสนามและทีมของเราก็ตื่นตัวกันสุดๆเราหิวกระหายที่จะคว้าชัยชนะครับเรารู้สึกว่าเกมนี้อยู่ในมือของเราเราแสดงเห็นถึงสปิริตและพลังเพื่อยิงประตูชัยไม่มีการถอยและไม่มีการยั้งเลย ส่วนอาร์เน่สล็อตก็ออกมาบอกว่าคุณคงคิดว่าการมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยที่เชลซีมีผู้เล่นบาดเจ็บถึง8คนคุณก็คงคิดว่าโอเคแบบนี้เราน่าจะเป็นเรื่องที่ดี เพราะพวกเขาคงไม่มีตัวเลือกจากมานั่งสำรองมากนัก แต่สุดท้ายพวกเขาก็ยังมีสำรองดีๆที่ลงมาสร้าง Impact ให้กับเกมได้อยู่ดีอันนี้คือความเห็น ของ ทางฝั่งของอาร์เน่สล็อตก็เหมือนกับประชดประชันนะมองในลักษณะนี้ก็คือ เหมือนเชลซีมีผู้เล่นเยอะครับลักษณะแบบนั้นนะครับขณะเดียวกันไกเซโดเนี่ยยังออกมาให้สัมภาษณ์ถ่อมตัวครับบอกว่าตัวผมเองเนี่ยยังห่างไกลจากเอ็นโกโลกองเต้หรือมาเกเลเล่ในสิ่งที่พวกเขาได้ทำไว้ที่นี่พวกเขาประสบความสำเร็จมากมายครับแต่ผมจะยังคงทำงานต่อไปเพราะผมต้องการที่จะเป็นตำนานที่นี่ ขณะที่เจมี่คาราเกอร์ครับออกมาพูดแล้วนะฮะหลังๆก่อนหน้านี้เงียบไปฮะเขาบอกว่าถ้าคุณพูดถึงกองกลางตัวรับนะฮะเดแคนไรซ์คงจะเหนือกว่าไกเซโดสำหรับผมผมคิดว่าเขาน่าจะมีคุณภาพเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยในการครองบอลแต่ไม่ต้องสงสัยเลยเพราะผมว่าคริสต์มาสนี้เขาเก่งพอๆกับคนอื่นนะครับ ก็ยังแอบมีบอกว่าเดแคนไรซ์เหนือกว่านะครับไม่รู้แกอะไร หนักเหมือนกันนะสำหรับทางเจมี่คาราเกอร์นะครับ ที่เหลือเนี่ยมีบทสัมภาษณ์ไกเซโดพูดถึงเอสเตวาวิลเลียนครับเขาบอกว่าคุณสามารถเห็นได้จากในสนามนะครับแม้กระทั่งในการฝึกซ้อมเขาเก่งมากๆครับเขาแสดงให้ทุกคนเห็นถึงคุณภาพของเขาเราพยายามที่จะช่วยเขาครับเพราะ Premier League แตกต่างจากบราซิลมากและใช่ครับเขากำลังเรียกว่ามี Impact กับที่นี่เรามีความสุขกับตัวเขามากนะครับอันนี้เป็นความเห็นจากทางมอยเซสไกเซโดนะครับ ขณะที่เจมี่เรดแนปครับพูดถึงไกเซโดนะครับเรดแนปออกมาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยหมายเลข6เนี่ย มันจะไม่ได้เป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติลักษณะแบบนี้นะครับ คุณอาจจะพูดถึงโรดรีกาเฟนแบชนะแล้วก็ตัวของไกเซโดซึ่ง3คนนี้เก่งพอๆกันในโลกของฟุตบอลนะครับเขามีคุณสมบัติที่ดีหลายอย่างครับเวลาไม่ได้ครองบอลเขาก็เล่นได้อย่างเหลือเชื่อยากที่จะรับมือเขาส่งบอลได้ครับเล่นบอลอ้อม เข้ามาในมุมของสนามได้ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ครับไม่มีจุดอ่อนในเกมของเขาทุกสิ่งที่ผมได้ยินเกี่ยวกับเขาเขาเป็นคนที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมครับไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าไกเซโดเป็นผู้เล่นคุณภาพระดับโลกนะครับ ขณะที่ริชเจมส์ก็พูดถึงไกเซโดนะครับบอกว่าประตูนี้บ่งบอกถึงคุณสมบัติของเขาครับและความเก่งของเขาด้วยผมไม่แน่ใจว่าบางคนจะเข้าใจไหมว่าเขาเก่งขนาดไหนเขาเล่นในระดับที่สูงกว่านี้ได้มากนะครับอันนี้คือความเห็นจากทางริชเจมส์นะครับ ที่เหลืออื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการยกย่องทางมอยเซสไกเซโดนะ มีแต่คนยกย่องไกเซโดทั้งนั้นเลยนะครับที่เหลือเนี่ยมีสื่อรายงานเรื่องเชลซีกับอองตวนเซเมนโยนี่ผมอยากให้ตีไว้เป็นลือนะครับไม่น่าจะเป็นความจริงเพราะฉะนั้นขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับไม่น่าจะเป็นความจริงเท่าไหร่นะครับ ที่เหลือเนี่ยข่าวอื่นๆก็ตลาดซื้อขายนักเตะอาจจะดูเงียบๆนะฮะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ นะครับ ถึงแม้ว่ามกราคมเนี่ย ตลาดซื้อขายจะเปิดนะครับแต่ข่าวนักเตะตอนนี้อาจจะดูเงียบอาจจะมีเรื่องของ มาร์ตินโอเดการ์ดนะครับตกลงมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยเจ็บนะครับก็ จะลงสนามไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าโชคร้ายนะนอกจากมาร์ตินโอเดการ์ดแล้วเนี่ยล่าสุดก็คือโรดรีนะฮะต้องออกจากสนามนะครับหลังจากได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อถือว่าเป็นข่าวร้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยทีมแพทย์เตรียมเข้าประเมินอาการของกองหลังรายนี้นะครับถือว่าโชคร้ายมากนะสำหรับทางโรดรีเจ็บอีกแล้วนะครับ ดวงแตกสุดๆสำหรับโรดรีก็กลับมานี่ตั้งแต่กลับมาก็ ยังไม่เหมือนเดิมเลยนะครับ ที่เหลืออื่นๆก็ดูแล้วแทบจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับมีข่าวเรื่อง เสริมทัพเล็กน้อยมีรายงานว่าชาบี้อลองโซเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนกับเรื่องของอนาคตของเอนดริกได้ชี้แจงกับเอนดริกแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมนะครับเรอัลมาดริดต้องการที่จะขายเอนดริกออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานว่ารัสเซลมาตินครับถูกไล่ออกจากกลาสโกเรนเจอร์ไปที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากรับงานคุมทีมได้แค่123วันเท่านั้นนะครับ ขณะเดียวกันก็มีข่าวดีครับรายงานจากสื่อของเชลซีบอกว่ามอยเซสไกเซโดเนี่ยไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติเอกวาดอร์นะครับในช่วงฟีฟ่าเดย์นี้เหมือนจะมีรายงานว่าไกเซโดเนี่ย ไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติเพราะว่าจะได้พักนะครับสำหรับไกเซโดนะฮะถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะที่มีรายงานเข้ามานะครับ นี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ